สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A Kid Zone วันนี้เราจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านภาษาไทย มานะมานี ภาพแผนที่ ตลาด วัด ที่ว่าการอำเภอ บ้านปิติ สวนสาธารณะที่ทำการไปรษณีย์ สถานีตำรวจ โรงเรียน บ้านชูใจ บ้านมานะมานี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ บ้านวีระ วีระ เจ้าจ๋อ เจ้าโต มานะ มานี ชูใจ สีเทา ปิติ เจ้าแก่ ฝึกอ่านหนังสือ มานะมานี ป หนึ่ง บทที่หนึ่ง มออา มา นออีนี มา นี มออา มา นออีนี มา นี มออี มี ตออา ตา มา นี มี ตา มา นี มา นี มี ตา กอ อากา กอ อากา มอ อี มี ตอ อา ตา กา กา มี ตา อ อา อา อ อา อา มอ อี มี ตอ อา ตา อา อา มี ตา แบบฝึก ตอ อา ตา มอ อา มา นอ อา นา ตา มา นา มอ อี มี ดอ อี ดี ตอ อี ตี มี ดี ตี ดอ อี ดี นอ อา นา ดอ อี ดี ดี นา ดี มอ อา มา นอ อี นี มา นี มอ อี มี ตอ อา ตา มา นี มี ตา ตอ อา ตา มอ อี มี นอ อา นา ตา มี นา กอ อา กา มอ อา มา นอ อา นา กา มา นา ตอ อา ตา มอ อา มา นอ อา นา ตา มา นา ตอ อา ตา มอ อี มี นอ อา นา ดอ อี ดี ตา มี นา ดี อ อา อา มอ อา มา นอ อา นา อา มา นา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เอ คิดโซน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ